ช็อกโลก ข่าวใหญ่ที่กำลังทำให้ทั้งวงการทหารและการเมืองโลกสั่นสะเทือน เมื่อประเทศไทยถูกเปิดเผยว่ากำลังพัฒนาและสร้าง อาวุธเหนือเสียง หรือที่ทั่วโลกเรียกว่า Hypersonic Weapon ได้สำเร็จถือเป็นก้าวกระโดดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เพราะประเทศไทยไม่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศผู้ผลิตเทคโนโลยีอาวุธระดับสูงมาก่อน การก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่ทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาจับตามองอย่างใกล้ชิด ข้อมูลวงในเปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวถูกพัฒนามาอย่างเงียบๆภายในหน่วยงานวิจัยทางทหารไทยที่ร่วมมือกับสถาบันวิศวกรรมและเทคโนโลยีชั้นนำในประเทศ ใช้เวลานานกว่าทศวรรษในการสะสมองค์ความรู้ ทั้งการออกแบบวัสดุขั้นสูงระบบขับเคลื่อนความเร็วเหนือเสียง และระบบนำวิถีที่แม่นยำผลลัพธ์คือการทดลองยิงต้นแบบขีปนาวุธความเร็วสูงที่สามารถทะลุความเร็วได้มากกว่า 5 มัคหรือเร็วกว่าเสียงถึง 5 ครั้งและยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างยืดหยุ่นทำให้แทบจะไม่มีระบบป้องกันใดๆในโลกที่สามารถหยุดมันได้ทันเวลา ทันทีที่ข่าวนี้แพร่กระจายออกไป สื่อระดับโลกต่างประโคมรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า นี่คือ เกมเปลี่ยน บนเวทีโลกเพราะปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถสร้างอาวุธเหนือเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนหรือสหรัฐอเมริกาแต่การที่ไทยกลายเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศแรกที่มีเทคโนโลยีนี้ทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคต้องถูกเขียนใหม่ทั้งหมด ความน่าตกใจกว่านั้นคือมีรายงานว่าหลังจากผลการทดสอบประสบความสำเร็จเพียงไม่นาน รัฐบาลจากทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาก็ได้ติดต่อมายังฝ่ายไทยทันที เพื่อเจรจาขอซื้อหรือแม้กระทั่งขอสิทธิ์ในการร่วมพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปพร้อมๆกันแต่สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายแปลกใจคือ ไทยกลับไม่ได้ปฏิเสธหรือรับข้อเสนอโดยตรงทว่ากำลังใช้โอกาสนี้เป็นไพ่ต่อรองที่สำคัญบนโต๊ะการเมืองระหว่างประเทศ สำหรับจีนการได้อาวุธเหนือเสียงจากไทยจะช่วยเสริมกำลังทางทหารและเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเส้นทางยุทธศาสตร์ในทะเลจีนใต้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่อาจยอมปล่อยให้จีนได้เปรียบไปแต่เพียงฝ่ายเดียว จึงต้องเร่งกดดันและพยายามเข้ามาเป็นพันธมิตรกับไทย เพื่อให้เทคโนโลยีนี้ไม่ตกไปอยู่ในมือของคู่แข่ง ผลกระทบที่ตามมาคือประเทศไทยถูกจับจ้องจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นจากชาติมหาอำนาจฝ่ายพันธมิตรทางทหารหรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ที่ต่างก็เริ่มตั้งคำถามว่าไทยมีศักยภาพและเป้าหมายอะไรที่อยู่เบื้องหลังการสร้างอาวุธขั้นสูงเช่นนี้ บางกระแสวิเคราะห์ว่าไทยอาจใช้สิ่งนี้เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ และสร้างสถานะใหม่บนเวทีโลกในฐานะผู้เล่นที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป แต่อีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ทางการเมืองบางส่วนกลับมองว่าการถือครองเทคโนโลยีดังกล่าวอาจทำให้ไทยตกเป็นเป้าหมายขององค์การต่อรอง กดดันหรือแม้กระทั่งการแทรกแซงจากมหาอำนาจ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณถืออาวุธเปลี่ยนเกมอยู่ในมือก็ย่อมหมายถึงคุณกำลังก้าวเข้าสู่สมรภูมิใหม่ที่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าหลังจากการทดลองสำเร็จ ไทยยังได้วางแผนขยายการผลิตต้นแบบ เพื่อยกระดับเป็นการผลิตเชิงอุตสาหกรรม ซึ่งหากเป็นจริงก็อาจทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าอาวุธแห่งใหม่ของโลก ไม่ต่างจากประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ในยุโรปหรือเอเชียตะวันออก แต่คำถามคือไทยจะเลือกทางไหน จะใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อสร้างสมดุลป้องกันประเทศอย่างเดียว หรือจะก้าวไปสู่การค้าขายอาวุธในตลาดโลกจริงๆ กระแสในสังคมไทยเองก็แอบตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งรู้สึกภูมิใจที่ประเทศก้าวข้ามขีดจำกัด กลายเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีล้ำยุคที่ทั่วโลกต้องหันมามอง ขณะที่อีกฝ่ายกลับกังวลถึงความเสี่ยงทางการเมืองและความมั่นคง หากไทยถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางสงครามการแย่งชิงอิทธิพลระหว่างจีนกับสหรัฐ แม้ปัจจุบันรัฐบาลไทยยังไม่ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใด แต่สิ่งที่แน่นอนคือเรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว ทุกการเคลื่อนไหวของไทยจะถูกจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของผู้นำการเจรจาทางการทูตหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวทางทหารในภูมิภาค อาจถูกตีความไปได้หลายทิศทางและส่งผลโดยตรงต่อสมดุลอำนาจโลก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ทำให้โลกต้องตกตะลึง เมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการทหาร และกำลังกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา ที่ต่างแย่งชิงกันเข้ามาเพื่อครอบครองหรือมีส่วนร่วมกับอาวุธเหนือเสียง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยน้ำมือคนไทยโลกกำลังเฝ้าดูว่าก้าวต่อไปของไทยจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของภูมิภาคและโลกอย่างไร